สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาปฐมวัยและขั้นพื้นฐาน ทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนคล้ายสอนศึกษาครับ
โรงเรียนคล้ายสอนศึกษาตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลบางคูรัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ โรงเรียนของเรามีนักเรียนในปีการศึกษา 2568 ทั้งสิ้น 244 คนค่ะ
แบ่งเป็นปฐมวัย 38 คน และขั้นพื้นฐาน 206 คนครับ
มีผู้อำนวยการโรงเรียน คือนายพงศกร โกสี
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 21 คน
ในส่วนของอาคารสถานที่ เรามีอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ที่มีห้องเรียนชั้นประถมศึกษา ห้องประชุม และห้องพิเศษต่างๆ ค่ะ
และต่อไปอาคารอนุบาล จะมีห้องเรียนอนุบาล ห้องสมุดโลกนิทานของหนู และห้องสัตว์พระราชาครับ
ส่วนอาคารนี้เป็นห้องภาษาไทย ห้องนาฏศิลป์ และห้องศูนย์การเรียนรู้ค่ะ
ทางโรงเรียนเรามี สุขาดี มีความสุข
ที่ได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ
ห้องน้ำโรงเรียนเราทั้งร่มรื่นทั้งสวยดีดีจังเลยเนาะ
อืมใช่ใช่
นี่คือห้องน้ำอนุบาลครับ
และอันนี้คือห้องภาษาอังกฤษครับ
นี่คือโรงอาหารของพวกเราครับ
และนี่คือสวนเศรษฐกิจพอเพียงของพวกเราครับ
มีทั้งพืชผักสวนครัว โรงเพาะเห็ด และบ่อปลาค่ะ
การประเมินการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัยของโรงเรียนคล้ายสอนศึกษา มุ่งเน้นการพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายนอก โดยมีจุดเด่นใน 3 มาตรฐานหลัก มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย เด็กเติบโตสมวัยตามเกณฑ์กรมอนามัย มีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงทุกเดือน มีสุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการเคลื่อนไหวที่ดี เด็กมีความสามารถด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เบื้องต้น กล้าแสดงออก และสามารถเล่าเรื่องราวผ่านงานศิลปะได้ เด็กมีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถสวดมนต์และท่องคำปฏิญาณได้ นอกจากนี้ยังสามารถเขียนพยัญชนะไทยและภาษาอังกฤษตามรอยประได้ สำหรับเด็กอนุบาล 3 สามารถเขียนคำพื้นฐานและชื่อจริงของตัวเอง เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ระดับชั้นต่อไป เด็กมีความสุข ร่าเริง และมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น เด็กเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี และมีความภาคภูมิใจในตนเอง มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ มีการกำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจที่ชัดเจน สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และมีโครงการรองรับเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ผู้บริหารและครูมีการพัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ มีการนิเทศการสอนเพื่อปรับปรุงคุณภาพการเรียนรู้ รวมถึงมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน PA เพื่อพัฒนาบุคลากร โรงเรียนมีสื่อ อุปกรณ์ และเทคโนโลยีที่เพียงพอ ปลอดภัย และส่งเสริมการเรียนรู้ มีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ และเครื่องเล่นอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดสถานที่รับประทานอาหารและห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ มีการตรวจสุขภาพและสุขภาพฟันจากอนามัยชุมชนทุกเทอม รวมถึงจัดทำประกันอุบัติเหตุให้เด็กทุกคน มีการสื่อสารกับผู้ปกครองเรื่องโรคระบาดอย่างสม่ำเสมอ มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองและมีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นำมาปรับปรุงการบริหารจัดการ และการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้ โรงเรียนมีหลักสูตรปฐมวัยที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางและบริบทท้องถิ่น โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดทำ เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นเพื่อพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน มีการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึง 3 จัดทำสมุดรายงานรายบุคคล และประสานงานกับผู้ปกครองเพื่อส่งเสริมพัฒนาการอย่างเหมาะสม การประเมินการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนคล้ายสอนศึกษาจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายนอก โดยให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ของผู้เรียน การบริหารจัดการและการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของผู้เรียน ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะในการแก้ปัญหา ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง และดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตนเองตามความสนใจและถนัด ผ่านแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ทุกฝ่ายทั้งในและนอกโรงเรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ผู้บริหารมีภาวะเรื่องการวิชาการ มีการบริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล รับฟังความคิดเห็นและมีการประเมินกลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงพัฒนา โรงเรียนมีแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ มีอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีแผนบำรุงรักษาอาคารและมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ชัดเจน มีการประชุมและวางแผนร่วมกับผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้
มีการออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และบริบทท้องถิ่น โดยได้รับการมีส่วนร่วมจากผู้เกี่ยวข้อง ครูจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยบูรณาการกิจกรรมตามความต้องการและความสนใจของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายและต่อเนื่อง ครูให้ข้อมูลย้อนกลับ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และรายงานผลให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ
โรงเรียนคล้ายสอนศึกษาขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกสำหรับการประเมินการศึกษาทั้งในระดับปฐมวัย และในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับคำแนะนำเพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป สวัสดีค่ะ